ผมว่าเกมนี้เราใกล้ๆกันไว้จะได้เห็นกันส่งเสียงเลยดังๆกันเลยกันนะ
ได้ได้ พี่ พี่พี่พี่เสืออยู่ทางซ้ายพี่เสืออยู่ทางซ้าย พี่เสืออยู่ทางซ้ายเสมอรถตู้ขาว พี่ระวังซ้ายสุดเสมอรถตู้ขาว โอ้ชิตพี่พี่เสืออยู่ทางซ้าย พี่ปืนหนูล็อก พี่เสืออยู่ทางซ้ายไปแล้ว ซ้ายหลุด ซ้ายหลุดไปแล้ว พี่หนูขอโทษปืนหนูไม่ขึ้นลำ ไอตัวเล็กมาแล้วทางซ้าย ใช่พี่เสือมาทางซ้ายแล้วพี่ไม่รู้ตายหรือเปล่าไม่รู้เขาใครยิงออกไหม พี่ระวังทางซ้าย ซ้ายมาแล้ว แกยิงนึกว่าหนูอยู่ข้างในพี่นี่หนูมาอยู่นี่แล้ว
A few moments later.
โดนโดนโดนขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะพี่เสือ หนูขอโทษค่ะ ขอโทษพี่
A few moments later.
พี่ตันยังไม่โดนพี่ตันอยู่ในตู้ป๋าระวังอยู่แดนป๋าขวามือขวามือ โดนไหมพี่ตันขอโทษค่ะ
ผมหลบ
โอ๊ย จะมาเอาธงหรือเปล่า
เปล่า ไม่ได้มาธง
มาเยี่ยม
ป่าคิดว่าข้างเดียวกัน หันกระบอก
หนูบอกพี่พงษ์แล้วขวาพี่พงษ์ ไม่ทันแล้ว
เมื่อกี้โดนเสาเสาเหล็กนะไม่ไม่ไม่โดนผมนะ
หนูขอโทษพี่พี่เสือ